ลายคนนะคะบอกว่ามียาอยู่ที่บ้านแล้วแต่ไม่รู้จะทานยังไง แต่ยาเยอะไปหมดเลย จะซื้อก็ซื้อไม่ได้แต่ว่าจะทานก็ทานไม่ถูกใช่ไหมคะ วันนี้มี 3 เคล็ดลับนะคะ ในการเก็บยาที่บ้านมาฝากค่ะ ข้อแรกนะคะ ฉลากยาสำคัญมากค่ะ 1 ต้องมีชื่อนะคะ 2 ต้องมีวิธีใช้ 3 ต้องมีข้อควรระวังและ 4 นะคะ วันหมดอายุต้องมีนะคะ เรื่องที่ 2 นะคะ อุณหภูมิเนี่ยสำคัญมากค่ะ อุณหภูมินะคะ เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้องไม่โดนแสงแดด ไม่โดนความชื้นได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องแช่ตู้เย็นค่ะ ยกเว้นยาที่จะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เช่นยาเหน็บที่เป็นขี้ผึ้งหรือ ointment นะคะ อินซูลิน แล้วก็ยาหยอดตาบางชนิด และยาพวกนี้เก็บไว้ช่องธรรมดาไม่ต้องเป็นช่อง freeze นะคะ ที่ที่ควรหลีกเลี่ยงในการเก็บยานะคะ ก็คือในรถหลังตู้เย็นแล้วก็ในห้องน้ำค่ะ พวกนี้จะมีความร้อนแล้วก็ความชื้น และเรื่องที่ 3 นะคะ ที่จะต้องระวังเลยในการเก็บยาที่บ้านก็คือ แพ้ยาไหมใครแพ้ยาต้องพกบัตรแพ้ยา และคนไข้ที่มีโรคเรื้อรังนะคะจำเป็นจะต้องรู้ชื่อของยาที่ทานอยู่มีทริคง่ายๆนะคะ อาจจะถ่ายรูปแล้วเก็บไว้ในไลน์กลุ่มของครอบครัวก็ได้ค่ะ เวลาที่เราลืมยาแล้วจะต้องไปซื้อยาที่ไหนเนี่ยครอบครัวก็จะซื้อให้ถูกหรือตัวเราเองก็ซื้อถูกค่ะ ก็อีกทริคหนึ่งนะคะยาใช้ภายนอกกับยากินเนี่ยให้เก็บแยกกัน หรือว่ามีฉลากที่ชัดเจน และทุก 3-6 เดือนนะคะ เอายามาดูใหม่ค่ะ อันไหนหมดอายุแล้วจะได้ทิ้งไปนะคะ ก็ยาใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมีฉลากมีข้อบ่งใช้ครบแล้วหรือยังแยกเก็บโซนยาถูกหรือเปล่า เพียงแค่นี้นะคะ ก็จะมีตู้ยาสามัญง่ายๆ เวลาหยิบใช้ก็ปลอดภัย แล้วก็ไม่เกิดอันตรายถ้าหยิบใช้ผิดด้วยค่ะ